วันนี้มีเรื่องตัดสินใจพลาดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในเจ็บไม่จำนะครับผมอันนี้เป็น roll ที่ 200 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs G Generation Eternal นะครับ ในที่สุดนะครับก็เจ้าตัวตู้นะครับผม นี่นะครับตัวที่เป็นตู้ณปัจจุบันเนี่ยตัวตู้ GB02 กับ Saku 2นะครับ Saku 2ผมก็ได้เปิดจนกระทั่งครบถึง 200 roll เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัดสินใจพลาดอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมในการใช้เฟือง UR ด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูความบันเทิงกัน แล้วก็จุดที่ผิดพลาดกันนะครับ ก็ขอฝากกันเช่นเดิมนะครับสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับ ร้าน Elastic Shop ก็เป็นร้านที่รับเติมนะครับผม G Generation Eternal ด้วยราคาที่ถูกกว่านะครับผมแล้วร้านก็เติมได้อย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ไร้ refund 100%นะครับเพราะว่าร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจจากทางร้าน Elastic Shop นะครับผมที่เติมได้ถูกกว่าด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายของเจ้าตัวตู้ GB02 แล้วด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเติมเพชรกันได้ ผมใส่ประสบการณ์ในการเติมกับร้าน Elastic Shop นะครับผมแล้วก็การ link ID ไว้ในวิดีโอด้านล่างด้วยนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก็ ฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยก็เป็นตัวเจ็บไม่จำนั่นเองนะครับก็คือ ผมทำการอัดวิดีโอในตอนที่เปิดเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้พร้อมๆกันนะครับ ทุกคนนี่นะ นี่นะฮะตึ๊บนี่ ผมก็เปิดใน roll ที่ 200 แล้วนะครับroll ที่ 200ก็คือว่าผมเติมเพชรมาอีก 10,000 เพชรนั่นเองนะครับ แล้วก็เรายังไม่เลิกเชื่อกับเรื่องเทพฮาโลอีกแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะก็คือผมลองคำนวณดูละก็คือแบบว่าถ้าเราเติมเพชรมาอีก 10,000เนี่ยผมจะกดได้อีก 33 ครั้งพอดีพอดีเลยนะครับ แล้วผมก็จะหยุดแล้วนะครับสำหรับตู้นี้นะ นี่นะครับ คือตัวผมเองอ่ะตู้เนี้ย อันนี้ก็เค็มปิดเลยนะครับ ผมต้องการที่จะแบบได้ซากุทูเนี่ยอยากจะเอาขึ้น 3 ดาวให้ได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้รอบที่ 2 นะครับ roll ที่ 20 นะครับ เนี่ยจึ๊บอันนี้นะครับ กดไปเห็นไหมยังนิ่งเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติปกติมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติมากเลยในการเปิด ในทุกๆรอบนะครับ เนี่ยนิ่งมากนะครับ แล้วก็ รอบที่ 3 เนี่ยนะครับ เปิดอีกทีนึงรอบนี้จะได้ไหมใช่ไหม นี่ฮะปึ๊บ นี่ฮะปึ๊ชออกอีกตัว รอบนี้ โอเคมีอามูโรออกมาหน่อยนึงนะ ดูเหมือนจะเป็นนิมิตหมายอันดีหรือไม่นะครับ รอดูกัน ฮึบ เนี่ยแต่บางทีเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ เรียนรู้มา <laughs> ก็คือต่อให้บางครั้งเนี่ยมันจะไม่มีกล่องที่แบบว่าดูแปลงร่างนะครับ มันก็ยังแปลงร่างเป็น นี่ครับผม ได้ตัวอะไรมาตอนแรกก็อะไรเนาะ Easy 8 ใช่ไหม <laughs> Easy 8 นั่นเองนะครับ ยังโอเคหน่อยนะ ก็เหมาะสมกับเจ้าตัว Master League ในรอบหน้าด้วย ผมก็มี Easy 8 ตอนนี้ก็เป็นแบบ 1 ดาวละนะครับบวกเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ นี่ฮะ Easy 8 นะ เนี่ยจึ๊บ โอเคเหลืออีก3ครั้งนะครับอีก4ครั้งอีก4ครั้งขอโทษนะครับนี่ก็ นี่ฮะปื๊ดออกมาจริงๆก็กด3ครั้งก็พอแล้วนะ แต่อันนี้ก็จะปื๊ด ไป let's go ปื๊ดอามูโรออกมาอีกทีนึงเหลือแต่เชื่อ นี่ฮะมาดูกันว่าได้ตัวอะไรนี่กล่องแปลงร่างด้วยโอ้โหให้ตายเถอะสวยงามเหลือเกินเมี่ยว ยิงปังเข้าไปนะครับก็ได้เป็น GP02 มาอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจผิดพลาดอย่างแรงนะเพราะว่าตอนแรกผมก็ประเมินสถานการณ์เอาไว้แล้วแหละว่า ถ้าเกิดสมมติเรา แบบกดไป3 roll อย่างเงี้ยผมมี GP02 เนี่ย3ดาวแล้วด้วยไงอันนี้มันออกมาซ้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงครับอันนี้อีก roll หนึ่งนะครับอีก roll หนึ่งนะรอบนี้ปุ๊บมาเปรี้ยง ไม่มีอะไรมั้งปรากฏว่าอามูโรออกมาเป็น UR อีกรอบหนึ่งด้วยนะอันนี้คือโชคดีนะครับกด2ทีแล้วก็ได้ UR เบิ้ล2ตัวเนี่ยอันนี้แบบโชคดีมากแหละ นะครับปุ๊บยิงปิ้วเข้าไปได้ยานแม่มาตัวหนึ่งนะครับนะตอนแรกก็ คิดว่านะ Lady Low Engrin นะครับก็เป็นกัปตันเมอริลลาเนียสนะครับผมกับ Archangel นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าได้ใช้นะก็เป็นยานของซีรีส์ซีดด้วยนะครับ สงสัยต้องเจ้าตัว IDUC นี้ผมก็แบบพยายามแบบไล่ปั้นตัว Alternate Series แล้วก็ลองเล่นให้ผ่านด่านดูนะครับ เนี่ยปุ๊บออกมาได้เป็นนี่นะครับธรรมดานะเห็นไหม มันไม่มีหรอกเฮ้ย โอเคแล้วผมก็เนี่ยครับพอได้ครบ200 roll ผมก็อัปเกรดซากุชาด้วยนะครับ นี่ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะทุกคน <laughs> สิ่งที่พลาดนะครับสิ่งที่พลาดนะอันดับที่1เลยผมแพ้ให้กับตัวเอง <laughs> ผมแพ้ให้กับกิเลสของตัวเองนะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนักก็คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนกันก่อนนะครับตัว develop นะครับ upgrade นะครับจะเห็นได้ว่า GP02 เนี่ยนะครับจากวิดีโอที่แล้วอะคือแบบผมได้มันมาเรียบร้อยแล้ว3ตัวใช่ไหมผมได้มันมา3ตัวเรียบร้อยแล้ว ผมดันไปเอาเฟืองไปอัพมันก่อนใช่ไหมจริงๆแล้วว่าผมควรจะวางแผนให้ดีๆอะว่าถ้าเกิดสมมติว่าผม จะอัพ200 roll ใช่ไหมถ้าผมจะเล่นให้ถึง200 roll อะเฟืองเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่ผมจะต้องหยิบมาใช้ใช่ไหมครับ อันนี้แบบว่าดันไปเสียดายว่าเอ้ยแบบเมื่อคราวที่แล้วอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าได้ GP02 มาครบ3ดาวละผมจริงๆผมก็บอกตัวเองแหละว่าเฮ้ยหยุดเถอะพอแล้วอะไรอะไรอย่างงี้นะ <laughs> แต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่แบบมันเป็นแบบเลขมัน160 167ใช่ไหมแล้วมันพอดีกับแบบอีก33 roll มันจะได้แบบว่าการันตีแล้วใช่ไหมเพราะเราก็เสียดายด้วยไงว่าแต้ม167แต้มอย่างเงี้ยพอแบบมันหมดตู้ไปอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นไอ้เจ้าแต้ม GP ลุงใช่ไหมครับที่แบบว่ามันจะเอามาใช้งานได้ค่อนข้างยากอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเราโชคดีได้ซากุชาสีแดงมาสักตัวหนึ่งหรือว่าได้ยานแม่มาสักตัวหนึ่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าน่าจะโชคดีใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่า เออมันมาได้ GP02 ซ้ำนะแต่ว่าถามว่า rate ในการ roll ที่มันออกอ่ะมันแย่ไหมมันไม่แย่นะมันออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ว่าทีเนี้ย GP02 ตัวที่2เนี่ยที่ได้มาเนี่ยคราวนี้ <laughs> เครื่องที่2เนี่ยเราก็ต้องแบบเก็บดองมันไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเครื่องที่ดองไว้มันจะเอาไปทำอะไรได้บ้างประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบเอ้ยเราวางแผนแต่แรกนะเราแบบเอ้ยเราอดทนอดกลั้นหรือว่าเราคิดเราวางแผนไว้ดีๆเนี่ยนะเฟือง UR เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะได้ใช้เป็นสิ่งสุดท้ายเลยนะครับผมแบบเก็บเอาไว้เลยอ่ะเราก็ดูว่าเฮ้ยตัวไหนเราจะอัพแล้วเหมาะสมกับอัปเดตนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นบทเรียนหนึ่งที่พลาดกันละกันก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับแต่ว่าก็ยังดีว่าเรามีแผนสำรอง secondary plan ของเรา secondary plan ของเราคืออะไรคือนี่นะครับผมเราก็รอ Special League นะรอบต่อไปนะครับที่เราจะเอาเจ้าตัวเหรียญMaster League นั่นแหละมาซื้อนะครับผม เป็นเฟือง UR นะเพราะอันนี้ก็เป็น 1,000 แต้มในซีซั่นที่แล้วนะเดี๋ยวเราก็รอซีซั่นอีกซีซั่นหนึ่งที่ปลายเดือนนะครับแต่เชื่อผมเถอะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วอะสิ่งดีไม่ดีนะสิ่งที่สำคัญมากกว่าเนี่ยการซื้อเฟือง UR เนี่ยจะเป็นเหรียญ SP ตรงนี้ซะมากกว่าซะด้วยซ้ำไปด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยๆดูอัปเดตแล้วก็ดู game plan ที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าตรงนี้ซีเรียสมากไหมก็อาจจะเป็นมุมมองซีเรียสในเรื่องของทรัพยากรในการวางแผนที่ไม่ดีอะไรแบบนี้นะของตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบว่าเราแอบผิดพลาดไปตรงนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติเราก็ผิดพลาดกันได้แต่ว่าก็อยากจะมาเล่าตรงนี้ให้เพื่อนๆฟังนะถ้าเพื่อนๆมีเฟืองลุงอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นการวางแผนอย่างหนึ่งก็แล้วกันเป็นวัตถุดิบสิ่งสุดท้ายใช่ไหมที่แบบเอามาวางแล้วก็เกิดเอามาจากการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าเป็นยังไงประมาณนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโออย่างนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ในช่อง 2noobs ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เรามี GP02 2 เครื่องแล้วเอาไปยิงระเบิดนิวเคลียร์กันดีกว่า <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย